ที่จังหวัดนครราชสีมา พบร้านอาหารต้นตำรับจากรุ่นสู่รุ่น พัฒนาเป็นอาหารขึ้นชื่อประจำอำเภอ ตั้งชื่ออาหารจากภาษาถิ่นจนเป็นเอกลักษณ์ เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ โดยร้านอาหารดังกล่าว มีชื่อว่าร้านไก่กระเต็ดกำนันประกอบภูกลาง ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเป็นรุ่นลูกคือนางสุจินดาเอนสันเทียอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ลูกสาว และร้อยตำรวจตรีเที่ยงเอนสันเทียอายุ ห้าสิบห้า ปีลูกเขย สองสามีภรรยาที่รับหน้าที่สานต่อต้นตำรับอาหารเมนูเด็ดไก่กระเต็ดหนึ่งเดียวในประเทศไทย โดยร้อยตำรวจตรีเที่ยงเอนสันเทียผู้สืบทอดอาหารสูตรเด็ดเปิดเผยว่า ไก่กระเต็ดเป็นเมนูอาหารที่ผู้เป็นพ่อตาคิดค้นขึ้น จากการอยากทำอาหารจากไก่บ้าน นอกจากย่างไก่ นึ่งไก่หรืออบไก่ ก็ไปพบสูตรใหม่คือไก่กระเต็ด แต่ปัจจุบันเนื่องจากต้องใช้ไก่จำนวนมาก โดยใช้ไก่พันธุ์ผสมของมหาวิทยาลัยขอนแก่น แทนรสชาติดี แต่ปัจจุบันเนื่องจากต้องใช้ไก่จำนวนมาก ซึ่งต้องใช้ไก่พันธุ์ผสมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแทน ซึ่งรสชาติดีไม่แพ้ไก่บ้าน สำหรับไก่กระเต็ดนั้นจะมีรสชาติเฉพาะตัว คือมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ คือจะนุ่มกว่าไก่ย่าง และจะแข็งกว่าไก่นึ่ง และมีกลิ่นหอมจากเครื่องปรุง ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะ จึงได้รับความนิยม และได้รับเชิญไปออกบูธตามงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ถือเป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอโนนไทย ซึ่งไก่กระเต็ดขั้นตอนสำคัญอยู่ที่การกระเต็ด ถึงแม้จะเป็นเครื่องปรุงแบบเดียวกัน แต่ถ้าคนทำกระเต็ดไม่เป็น ก็จะทำให้ไม่ได้รสชาติอย่างที่ต้องการ หรืออาจจะสุกไม่ทั่วถึง จึงทำให้ไม่มีใครสามารถทำเลียนแบบได้ หรือทำได้ก็ไม่เหมือนรสชาติของต้นตำรับ
ภาษา พื้นบ้าน
ภาษาพื้นบ้าน
กระเต๊ดคือ
อ๋อคือการเขย่า
เขย่า แล้วฝัดขึ้นโดยโดยความแรงแล้วก็บังคับให้มันจะบังคับทิศทางให้มัน ให้ไก่สัมผัสกับหม้อ
อ๋อ
ทั้งสี่ด้าน ถ้าสัมผัสด้านใดด้านหนึ่งมันจะสุกเพียงด้านเดียวด้านที่ไม่สัมผัสจะดิบ
แล้วสูตรนี่ ถือว่าเป็นเป็นของเราโดยเฉพาะอ่าหรือว่า คือตั้งแต่
ก็ตอนแรกก็ทำ กินในหมู่บ้าน แล้วก็ออกสู่หน่วยงานหน่วยงานเสร็จก็
อ๋อ
มาทำขาย พอทำขายก็พัฒนามาเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีสูตรยังลง
ปัจจุบันในแต่ละวันมียอดสั่งจองประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันละ ห้าสิบ ตัว ส่งไปกับรถทัวร์เพื่อให้ลูกค้าที่กรุงเทพมหานคร และมียอดจองจากคนในพื้นที่รวมกว่าวันละ หนึ่งร้อย ตัว หากไม่มีงานนอกก็จะเปิดหน้าร้านจำหน่ายให้กับลูกค้า ส่วนหน้าร้านก็จะขายได้บ้างวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว ส่วนราคาจะขายที่หน้าร้านและขายปลีกตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ขายส่งในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนคำว่ากระเต็ดเป็นภาษาถิ่นของชาวโคราช หมายถึงเขย่า หรือทำให้สิ่งที่อยู่ข้างล่างให้กลับขึ้นมาอยู่ข้างบน หรือการพลิกกลับ การสะบัด และด้วยความที่มีชื่อเสียงและรสชาติที่ดี รวมทั้งวิธีการทำที่เป็นเอกลักษณ์ จึงทำให้ไก่กระเต็ดเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และเมื่อไปเปิดบูธขายที่ใด ก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ วัชรินทร์ โมคคมกุลถ่ายภาพ อำนาจนาคเทียมทีมข่าว ดี เอ็น นิว รายงาน